โอ้สวัสดีครับไอ้
ผมสวัสดีครับ ครับผม
มื้อนี้เฮ็ด
มื้อนี้เฮ็ดเมนู ตำบักย่อครับ
ทำมักยอกโอ้
ตำบักย่อ ตำบักย่อใส่มดแดงครับผมมาท่าน
โอ้สายลุยเลย
ลุยเลยไหมครับ
นี่ อันนี้เล้งไปโดนไหมเนี่ย
เรียกไม่แต่มือเว้น มือเว้นแล้ว
เดี๋ยวเลย โอ้
พี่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 
โอ้หังเดียวพอเลยเนาะ
ห่างเดี๋ยวพอเลยห่างเดี๋ยวพอเลย
หมดกัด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 
อืม
โอ้นี่ครับผม
ไม่เปลี่ยนก็มีปะ
สีแดงนะครับ
โอ้ท่านไม่เปลี่ยนก็มีที่เด็ดนี่
เออโอ้ได้หอนไปเป้งครับ
ที่เด็ดเลย
พี่น้อง
โอ้ห่างห่างเดียวนึงเนาะ ขักแต่ว่าห่าง อืมเออ
โอ้ทีเด็ดทีเด็ด
บ่หลายเลยแต่พอดีเนี่ย
พอดีเลยพอดีเลย
ห่างน้อยนี่ละ ห่างกับใหญ่เติบอยู่เนาะ
นี่เลยโอ้ อันนี้โอ้พี่แดงสุดยอดมันเลยครับบางไม้โอ้ย
ขาดไปยัง
เบิดมือเราเห็ดเวียงไงเนาะสุดยอดเลย
เฮ็ดเมื่ออื่นอีกเฮา
เบิดมือเอื้อนกันลุยอีกเดี๋ยวหาแนวมาปลูกผักปลูกหญ้าไปไปกินเนาะ
โอ้ แมน ขามือไป
ไปห้องไอ้ได้วัตถุดิบแล้วไป
วัตถุดิบแล้ว
ยอดเลยครับสุดยอดเลยไอ้แดง
จัดไป
ไปพี่น้องคนละไปคั่วคนละครับผม สวัสดี เอฟ ซี ช่องกลมแบนนะครับผมขอบคุณทุกกำลังใจที่ติดตามนะครับ ไปเดี๋ยวไปเมืองวาแล้วสิเห็นยังต่อนะครับผม โอเคครับ
ตอนอย่างเลย
มาหอดคั่วแล้วครับผมเฮ็ดยังไงเหมือนตามไหม
ให้อาจารย์ตรงคนนั้น เด็ดใบกระถิน อันแจ๊กใบกระถินแล้ว
ใบกระถิน
เออกัดโอ้โหหมดกัด
อ๋อ
นี่ครับ
โอ้สุดยอดเลยครับผมสวัสดีครับไอชิมไอตรงสวัสดีครับ
โอ้สวัสดีครับผม
สวัสดีครับสวัสดี
แล้วหรอครับ
สวัสดีครับผม
ครับ ครับผม
ไอ้ตรง
ยังครับยัง
ยังเอาอันนี้อาจารย์ที่มันซับให้ซับให้เราเรียบร้อย
โอ้อันนี้ อันนี้บักย่อป่ะ
ครับบอกย่อ
ฮะบอ พยาผมสับเลย
ผมบอก
เออเจ้าได้สุด
โอ้ซับครับผมซับ
โอ้ย
โอ้ยผมจะมานั่ง
บ่
ไปว่าขอขวากครับครับน้ำซุปพันขอขวาก
งู
บ่
เลยโอ้หุ่นไหวอยู่กัน
โอ้ไอ้ตรงถือสินเจนเจหน่อยเนาะชุดขาวเนาะ
ครับผม
โอ้มาทันปรับตัวไม่ได้ป่ะต้องใส่ชุดขาวหน่อยบาดนี้
เยี่ยม
จิตใจบริสุทธิ์ โอ้ยไอ้ซาสิมันไปทางไหนวะพอเห็นไหนตาแล้วเถียวเอ้าลูกพี่โอ้ย
ถ่ายกินน้ำบักย่อได้
ถ่ายกินตามมึงย่อลูกพี่ เป็นได้ลูกพี่ไปทางไหนมา หาผู้สาวเหรอ
นอนนอนนั่งลูก
โอ้ย นอนทำลูกตัวเบิดขึ้นเนาะบ่บ่บ่นอนได้เขียนเนาะตื่นสองมาไปแลนอยู่ยังเห็นนั่งอยู่กับหีอยู่เลย ไอ้มันสวัสดีครับผม
อยู่เป็นหมู่
สวัสดีครับสวัสดีครับ
โอ้ สุดยอดเนาะไอ้ เฮ็ดยังนี่เฮ็ดยังนี่
ว่าจวดที่ตกคำมา เมื่อนี้เมื่อยหลายเมื่อยหลายตัดตัดเนี่ยก็ตัดกิ่ง
มามา
เออตัดกิ่งไม้
ตัดอ๋อ
ของตัดยอด
ตัดยอดสุดยอดเลยหน่อย
สุดยอดแล้ววันนี้
จะเอาจะเอาสุดยอดใช่ไหม
ลูกพี่ว่าสิพาไปกินเนี่ยอย่างมันอู้เผือกคุณหลวงต้องเฮ็ดให้ได้เห็นว่าจวดจวดจวดเลย
โอ้ เป็นไงล่ะตกแรงไหม
โอ้ยมื้อนี้อ้ายบ่ว่างเพิ่นว่า
ต้องย่างเองครับ ย่างเองครับย่างเองวันนี้ย่างเองครับวันนี้ครับ
ย่างเองครับ ย่างไว้ดีกว่าแล้วเพียวเลยครับผม
เอาสวัสดีครับ
สวัสดีคร
ครับ สัวัสดีครับ
บ สวัสดีพี่กวางเหมือนเดิมเนาะ
ครับผม
วันนี้พี่กวางทำอะไรพี่
นี่ครับเมนูของผมวันนี้ พาลงใต้เลยครับ พริกแกงหมูสามชั้น
อู้
ใส่ถั่ว
โอ้ขออนุญาตว่าลดน้ำหนักก่อนนะครับผม
ครับผม
โอ้
ลดน้ำหนักใช่ไหม
ไม่ได้ลดสักทีแล้วครับผมน้ำหนักนี้ กับของนี่สุดยอดเลย
อันนี้ ของอันนี้ที่เตรียมของลูกพี่หมดนะครับ
อ๋อ
ลูกพี่ทำข้าวต้มกินแล้วครับ อยากกินข้าวต้มแล้วครับ
อยากเอาอยากเอากินข้าวต้มอ๋อ
ข้าวต้มไข่เค็มเนาะแล้วมาข้าวต้มไข่เค็ม
ครับผม
ข้าวต้มข้าวต้มข้าวต้มกวางนะ
เออนี่
พี่ว่าทำไมไม่ทำเหมือนวันให้พี่ลูกพี่กินชิมบ้าง
ทำแบบไหน
เอาที่ปรุง สุกเครื่อง
พี่เขากินแล้วเขาก็กินไปสามชามเลยเนี่ย
โอ้โหจะสามชามเลย
สามชาม เขาบอกเออกูไม่เคยเจออย่างนี้เลยเขาบอก
ต้มแห้งนะต้มแห้งใช่ไหม
เออข้าวต้มแห้ง
อร่อยครับอร่อยครับ
ไปโอเคอันนี้เดี๋ยวเด็ดกระถินกันเนาะ
ครับผมครับผม
ครับผม
โอเค
หากระถินกัน
เด็ดกระถินเด็ดกระถินกัน ไปเดี๋ยวย่างหมูต่อกันครับผม
รอกันได้
นี่ อันนี้นะครับผม อันนี้ของผมเดี๋ยวผมจะย่างอันนี้เป็น เนื้อนะครับเนื้อเสือนะครับผมเนื้อเสือ นะครับมักเรียบร้อยนะครับมือกระล่างเราด้วยครับผม <laughs> รับรองบนวดลึกแท้ครับผม
แต่ข้าวจะพอ
ไป
เออไปตักฝั่งนู้นก็ได้ฝั่งนู้น
เดี๋ยวขออนุญาต เอาเนื้อใส่เตานะครับ โอ้นี่ครับผมย่างเสือนะครับผม ห้างหีบหน่อยนะครับพี่น้องเอาแบบ
ฝั่งเราเลยหมดเลย
กึ่งสุกกึ่งดิบเลยนะครับผมนี่นะครับผมหน้าที่มอไม้ของผมซอยเห็ดซอยกันทำ
นี่อันนี้แก้วใคร หรือว่าแก้วพี่ กินเราไปเล่าเนี่ยสิว่า
ไปมาเสือมึงตำบัก ตำบักย่อ
หรือว่าเคยได้กินกับเราไหม
จากพี่แดงพี่แดงบ้าน
ครับผมสวัสดีครับ
เลยมาหมดเลย
หน้า สายจวดนะครับ
มา เอาพี่ก่อนครับผม
ไม่ใช่เราครับ
อย่าใส่หลายนะครับพี่
มันเป็นยังไง
เพราะว่าผมย่อมันเผ็ดอยู่แล้ว
เรามีส่วนลด
เอาบักย่อมันเผ็ดอยู่แล้วบ่
แม่นครับ
เรา
ความเผ็ดมันจะเข้ากันคักกันเลย
มะนาวไม่มีนะครับมะนาวหมด
เกี่ยมต้นยอด
โอ้อันนี้น้ำ
เออไปใส่น้ำตาลไปแล้ว
น้ำปลาร้านะครับ
ปลาร้าครับ
หรือน้ำปลาแดกบ้านเฮาเนาะ
ตอนวัน
น้ำปลาแดกไปห้องครับ
<laughs>
สองซ้อนไปเลย ใส่น้ำตาลนะครับ
นี่สูตรเลยโอ้ยยังใส่น้ำตาลพร้อม
น้ำตาลน้ำ
ไอของเก่าพี่ก็ทิ้งไปแล้ว
ขาดไปเลยครับ
อยู่ก็มันเอาหมดหรอ
ไอ้ตัวนี้แล้วบอกขาด
อ๋อ
คือยัง
ไปเลย
นี่นะโซดานะ
ครับไอ้คือยังไง
ผมว่าครับชูรสครับ
โอ้โห อันนี้อันนี้ดีสูตรเด็ดเล่นไหวขาดไปเลย
แต่
เลย
โอ
แล้วโซดาหนาว
้ ทีเด็ดทีเด็ด ครับ มาอยู่กันแบบว่าบุญนะครับผม
น้ำปลา
นี่มาพอดีนะน้ำส้ม
นี่คือบักย่อนะครับผม
เดี๋ยวเดี๋ยวต่อไปยังไม่กินเลย
ไอ้แล้วซับไว้นิดหน่อยแล้วก็ไอชิมมาซับเพิ่มอีกนิดนึงเนาะไอ้เนาะ
ถ้า
ครับผม
ครับผม
กินหรือเปล่า
ยังอยู่ครับ
นี่นะครับ
คุณแกงเห็ดอะไรตัวอะไรกินแล้วนั่น
มา
แล้วเอาส้มปลามาแกะกินใส่
หน้านี่กำลังตำนะครับ
เอาลงเลยครับ
จานเลย
โอเค
แกะใส่จานมันหน่อยแก้ม
ใส่เลย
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 ได้อะไรมาไอ้กวาง
ฮึบ
ได้กะเพราครับ
มาครับพี่โต้ง
หมูอยู่ไหน
ครับเอายังไงตรง
กันนะครับใกล้สุกแล้ว
อ่า
ใกล้จะแล้ว
พี่แดงมาหน้านะผมตำบักย่อใส่หมดแดงบ่
แม่ครับผมอันนี้เขาคนมันเข้ากันก่อน
ไม่เขาย่าง
มาทำบัตรครับ
ครั้งครั้งแรก
เขาย่างขอบไง
ครั้งแรกในชีวิตแท้
อันนี้ขั้นตอนสุดท้ายแล้วครับ ขั้นตอนสุดท้ายเลย
ครับผม
มดแดงครับ
หมดแดงออกมาจากต้นสดๆเลยนะมั้งเนาะ
ครับ จากต้นแก่เข้าไปเอาเมื่อกี้ละ ขัดเป็นยัง
โอ้นี่ครับแม่เป่งนะครับผม
โอ้ไม่เปลี่ยนกับมีปะ
ที่เด็ดที่เด็ด ที่เด็ดร้ายนะครับ
ไข่เราไหมพี่ไหม
เออผมลืมไข่
ที่เด็ดร้ายที่เด็ดร้าย
กาแล้วเชียว
พี่พี่เลยพาผมไปเอาไข่หน่อย
นะครับ
ผมลืมไข่มา
อ่าเห็นพอ
ไข่ไก่
ที่เด็ดเลยที่เด็ดเลย
มันเข้ามันเข้ามันเข้ากัน
อืม อันนี้ก็ถือว่ารายการเราเมื่อ
รายการแล้วครับตั้งนี้ละ มาชิมมือมันขาดยัง
บ้า เมื่อครับผมขยันขันแข็งด้วยเมื่อจากการตำโคกเลยครับ
สุดท้ายครับสุดท้าย
เฮ็ดเบียกเวดมือสุดยอดเลย
นี่ครับสุดท้าย ผักมากระถินที่ว่าไอ้ตรงมัน
บักกะทิน
บอกให้
อ๋อ
นี่ครับใส่มาครับ
ครับผม
เรียบร้อยแล้วครับบาด เสร็จ
คนเลยไป
คนเลยไม่ต้องตำมาเลยครับครับมาตำมันคนเลย
อืม โอ้ ตำบักย่อนะครับผม ต้องแท้
ในการนะครับ
ที่เด็ดเลยครับ
ทุบเลยครับ
ใช้มึงหน้าตาหน่อย
เอาแสนเลยบอก
เอาละ
มาได้ครับผมพ่อแม่พี่น้อง
นี่ครับ
ว่า
เป็นได้ไอ้ตรง
โอ้ไอ้ตรงครับไปดิไอ้ตรงครับที่มึงนั่นน่ะ
สี สีสีสันหน้าตาเป็นไงไอ้ตรงน่ากินปะโอเค
ที่มึง
น่ากินทำไม
นี่สีมึงสีมึง
อืมมันก็สุดยอดแล้ว
โอ้โหครับยอดได้ อืมครับ
นี่เดี๋ยวไอ้ตรงไอ้ตรงน้องรับประกันเลยวะอายุนี่เดือนหนึ่งไอ้ต้องอ้วนขึ้นเนาะ
ครับแก้ม
ไอ้เหลีย โอ้อ้วนเลยแหละมึงเดือนละ นี่จะบอกว่าผม
โอ้โหครับ หน้าตาตอนเสร็จครับผม
โอ้สุดยอดเลยครับผมปาดว่ามันตำขาย
นะเสียบไปด้วย เสียบไปด้วยให้ตอนที่มันที่มึงอีกบาท ตอนเราจะมองดอกก่อน แสงแสงมันหลอกไงนะครับ
เอาสาธิตซิมมานะซิมมานะ
นี่ครับผมแล้วนะครับ
โอ้
แล้วนะครับผม
ซิมมานะซิมมานะ
ได้แล้ววะ
คือว่าต่ำบ่เป็นบ่คือบ่ไอ้เบิ้งเมื่อกี้เนี่ย
เฮ้ย
เออ
ลืมตัวละลืม้ข้าว
โอ ย
มาครับผม
อยู่
อะไรนี่ครับมามามา
ข้าวแต่หนัก
ไอ้ครับต่ำบักย่อครับ
ครับผม เอามาครับไป
ที่มึงดูครับผม
นี่นะครับผม
ใครเห็ด
ผมเฮ็ดครับ
เยี่ยม
ต่ำบักย่อใส่หมดแดงครับ
เอาสาธิตซิมมานะ
สิ่งทำยังไงครับ
อะไร สอนมาให้อัน
ว่าลูกโดดไป
พี่ม่อนไหมเอาพี่
ลูกโดดไปเลย
เอาเลยเอาเลยผมบ่
ชิมมึงชิมเบิ้ง
ผมบ่กินมดแดงมันคัน
โอ้
เอาแล้วนะ
ชิมเบิ้ง อาทิตย์คำใหญ่เดี๋ยวปะ
อ่ะ
ได้
เป็นไงสาธิต สุดยอด อืม วางวางสองวางสอง
อืม
ให้กูมาสิบาเอ้ย
โอ้ใครใหม่ดีป่าโอ้ยว่าไปไปย่างหมูตอนผมเดี๋ยวหมูใหม่ครับผม โอ้อันนี้ย่างเรียบร้อยแล้วครับผม
ตัวเดียวกินทั้งหมู่บ้าน
ตัวเล็กวะ ตัวเล็กวะ
ย่างเรียบร้อย
ตัวเล็กกินอะไรอีกได้กินอะไรอีก
แบบ บะซุกบ่ใหม่วะนะครับผมแบบซุกพอดี
มาเลยนะพี่ครับ
กินอะไรอีก
เสื้อของไหนนะครับแบบล้มควนห่างๆเอานะครับ ปะสุดท้ายเลยวันนี้ก็กินข้าวแล้วครับผม นี่พี่โอเล่นะครับผมเห็ดเจลนะครับผม
ครับผม
สุดยอดเลยนะพี่โอเล่
แซ่บบ่ บ่มีบ่มีเพี้ยเลย
บอกมีเพี้ยเลยไหม เอออันนี้ก็เดี๋ยวก็แซ่บแล้ว
บ่กระติกในกระติกจัง
ใช้ใช้หน้าแทนใช้อะไรปะ
นี่ มานี่กับเขาพร้อมเสิร์ฟแล้วครับผม
ใช้คนสวยแทน
เงี้ยครับ
อันนี้เมนูลูกพี่
อันนี้น้ำโออิชินะครับ
โอเคอ่ะเนาะ
แจกข้าวนะครับผมโอ้โห
อับบุจะ
เอาไปเพียวๆให้น้องเล่ตัวนี้ กะว่าให้รับค่าทีเลย
คนจีนไงต้องกินน้ำชาก่อน
อ่า กินน้ำชา
เออ
ก่อนกินข้าว
อ่ากินข้าวกินน้ำชา
ไป สุดท้ายนี้ก็กินข้าวเยี่ยมกันอบอุ่นเหมือนเดิมเนาะไปพี่สาธิตครับผมถ่ายรักกล้องกันเนี่ย
เอาพี่อาทิตย์ปิดกล้องหน่อยครับ
ครับสวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
มีความสุขกันหน่อยเนาะ
รวมอยู่
อุ้ยครับ
เออครับผมไอโอเล่สวัสดีครับผม
โอ้สวัสดีครับ
สวัสดีครับไอมอนสวัสดี
สวัสดีครับ
ครับผมไอ้กว้าง
สวัสดีครับ
ครับผมอบอุ่นไหมพี่อบอุ่นเนาะพี่แดง
ดีครับ
ตามใครเนี่ย
ครับผมสวัสดีครับ
พี่พี่ต้อง
พี่พี่ครับ
โอ้เตรียมจานเรียบร้อยครับผม มึงชุดลายแล้วเหรอครับผม ถือศีลเหรอครับผมช่วงนี้ มาเยี่ยมกันอบอุ่นเหมือนเดิมนะครับ
เดี๋ยวเอิ้นก่อน
อ่าโอเคครับผมไปสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับผม
พี่รู้อ่ะ
แล้วก็ขอขอบคุณนะครับผม เอฟ ซี ถูกกำลังใจนะครับผมติดตามนะครับ เป็นกำลังให้เป็นกำลังใจให้
จะได้กินเขาอยู่บ่
นะครับทีมงานทุกคนนะครับผมทุกช่องเลยนะครับผมฝากกดติดตามเลยเป็นกำลังใจแล้ว
ข้าวต้มบ่
ข้าวนิ่มอันนี้ข้าวไม่แข็ง
ก็เข้าไป เมืองนะครับ ครับผมสวัสดีครับ
โอ้ไม่ไงนี่นี่